แล้วก็ร่วมมือในการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเสมอภาค รวมทั้งการบูรณาการเข้ากับเศรษฐกิจโลกนะคะ เพื่อที่จะเข้าสู่จุดมุ่งหมายของสี่ประการนี้ก็จะมีการ เพื่อเปิดเสรีทางการค้า โดยมีความตกลงนะคะ ปัจจัยหัวใจหลักของความตกลงอันนี้ก็คือภาษีนำเข้า จะต้องเป็นศูนย์นะคะและอุปสรรคในการที่จะนำเข้าสินค้านี้จะต้องหมดไปเพื่อให้เป็นตลาดอาเซียนอย่างแท้จริง อย่างที่กล่าวไปค่ะอาเซียนเนี่ย มีสมาชิกเริ่มแรกคือหกประเทศใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศสมาชิกเก่าก็จะมีการลดภาษี ก่อนก็คือตั้งแต่หนึ่งมกราคมปีห้าสามเนี่ยก็จะหย่อนลดภาษีเป็นศูนย์นะคะในขณะที่กลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี ซึ่งเป็นสมาชิกใหม่เราก็ให้โอกาสเขาปรับตัวนะคะโดยที่เขาจะต้องลดภาษีให้เป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างไรก็ตามเนี่ยค่ะการที่จะลดภาษีเป็นศูนย์เนี่ย ในสมาชิกอาเซียนก็จะบอกว่า หรือทุกประเทศเนี่ยสามารถที่จะ สงวนสิทธิ์ สินค้าบางรายการให้เป็นสินค้าอ่อนไหว คำว่าสินค้าอ่อนไหวก็หมายถึงว่า หากสินค้านั้นเนี่ยเปิดตลาดภาษีเป็นศูนย์และเปิดเข้ามาอย่างเสรีอาจจะก่อให้เกิดผลกระทบกับผลผลิตในประเทศหรือผู้ผลิตเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะคงเป็นรายการสินค้าอ่อนไหวได้แต่อย่างไรก็ตามสินค้าอ่อนไหวที่ว่านี้เนี่ย ภาษีจะต้องภาษีไม่เป็นศูนย์ก็ได้แต่ต้องไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีสินค้าที่เป็นรายการอ่อนไหวสูง ก็เช่นข้าวและน้ำตาลซึ่งมีแค่สามประเทศที่ขอสงวนสิทธิ์ไว้ อันนี้ขอไปเร็วๆนะคะก็คือนี่เป็นรายการที่แต่ละประเทศสงวนสิทธิ์ไว้เป็นสินค้าที่อ่อนไหว ประเทศละประเทศลาวสินค้าที่อ่อนไหวก็คือสัตว์มีชีวิตเนื้อโคกระบือสุกรไก่ผักผลไม้บางชนิดข้าวยาสูบหมายถึงว่าถ้าเกิดท่านจะส่งออกสินค้าประเภทนี้ไปที่ลาว สินค้าภาษียังไม่เป็นศูนย์แต่ก็ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าเวียดนามค่ะ สินค้าที่เขาขอเป็นสินค้าอ่อนไหวก็คือสัตว์มีชีวิตบางชนิดเนื้อไก่ไข่พืชบางชนิดเนื้อสัตว์ปรุงแต่งน้ำตาลนะคะ การที่เข้าเป็นสมาชิก เอ อี ซี หมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าสินค้าที่หนึ่งประเทศหนึ่งเช่นไทยเนี่ยส่งออกไปยังประเทศลาวภาษีเป็นศูนย์ ซึ่งเป็นการเป็นการสร้างแต้มต่อให้กับสินค้าไทยในตลาดนั้นๆนะคะถ้าเมื่อเทียบกับสินค้าที่อยู่นอกประเทศอาเซียน ในสินค้าประเภทเดียวกันแล้วเข้ามาขายในตลาดเดียวกันเรามีโอกาสในการขายมากกว่าเพราะราคาเราเราต่ำกว่านะคะ แต่การที่จะขอได้สิทธิพิเศษ สิทธิพิเศษในการได้ภาษีเป็นศูนย์เนี่ยจะต้องมีเอกสารประกอบก็คือฟอร์ม ดี